สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราวงท้าวคำปัน
อับดุลลาซิง
อับดุลลาซิงฮิเดโยชิหวัง
หวังโอเค
ขนาดกูยังจำไม่ได้เลยชื่อวงเนี่ย
วันหลังเราเราแบ่งกันพูดคนละท่อนละ
นะครับ อ่า นั่นแหละนะครับ วันนี้เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งของเรานะครับ ใหม่ล่าสุดจากคาราบาวเลยวันนี้
คาราบาว
นะครับ จากคาราบาว
คาราบาว
มา
คาราบาวมาใช่ไหมวันนี้
มามามาพี่แอดมา
มาทั้งวงเลยปะ
มาคนเดียวพี่แอดพี่แอดคนเดียว
มาคนเดียว
ไม่มีตังค์จ้าง
เชี่ย ลิ้นกูเป็นสิวว่ะ
ลิ้นมึงเป็นสิว
ลิ้นเป็นสิว เกี่ยวกับเพลงกูไหมต้น ลิ้นมึงเป็นสิว
อ่ะต่อ
ต่อครับต่อนะครับ
ไม่พูดก็ไม่ผิดนะไม่มีใครว่า
มือมือไข่กูลิ้นเป็นสิวแล้วนะครับมา
มา
เออ
ฟังเลยดีกว่า
สักทีคาราบาว
คาราบาว
พี่แอดมา
พี่แอด
ว่าแต่ทำไมพี่ยังจับลง
เรา ปล่อยกูเหอะ ถามว่าควายกูก็อายนะบางทีมา
เออ
เยอะละเยอะละ
No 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 yeah อยู่คนเดียวเมื่อตอนเย็นๆก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังในความอ้างว้างมองดูแสงลำไรของดวงตะวันจนลับไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาดึกดื่นอย่างนี้และเพื่อนที่มีที่ดีที่สุดคือหมอนข้างอยู่เงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางอยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร พี่แอดมาหรือยัง
สักคน
ไอ้ยา
เข้าใจ
เข้าใจ
และรักจริง
รักจริง
ก็ทุกคน
ทุกคน
ดูแสนดี
แสนดี
ดูจริงใจ
ก็ยินดีที่ได้เจอ no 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 บางเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งและตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากก็เลยต้องเสียดาย ปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย ว่ารักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนกลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำ ก็เลยต้องอยู่คนเดียว ดันดันนานานา นานานา นาดันดันโอ้ yeah ใจดีดาดีดันดาใจดีดันดา ไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร ว่าไงครับ
สักคน
Yeah.
เข้าใจ และรักจริง ต่อทุกคน
ต่อทุกคน
ดูแสนดี
ดูแสนดี
ดูจริงใจ
Yeah, yeah ก็ยินดีที่ได้เจอ No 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 ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งแล้วตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย รักเองเจ็บเองอยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนกลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบคำๆก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียวเพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งละตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย ปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย รักเองเจ็บเองอยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนกลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คน เย้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่แอดขอบคุณพี่แอดด้วยขอบคุณแอดด้วย
ขอบคุณพี่แอดด้วยนะครับพี่แอดคาราบูนนะครับ
มามามาการบูน พี่แอดการบูน
พี่แอดคาราไมดีกว่า
คาราไมด้วย วันนี้ก็พอนะ
ไปคัดสิครับ
พอพอแค่นี้หน้าที่มึงไงหน้าที่มึงเออ